มาดูล้อนี้แล้วกันครับ ไม่ใช่ของใครที่ไหนครับ มิสเตอร์เจครับ เขามาทุกปีอยู่แล้วครับบานสบเตี้ย เสร็จจากตัวอำเภอจอมทองเขาก็มาลงที่นี่ต่อครับผม รายละเอียดจากเมื่อวานพูดคุยกันไปแล้ว วันนี้ก็มาดูเขาทำงานกันต่อ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ อ่า อีกเช่นเคยครับผมนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีอีกวันหนึ่งครับผม ระบบก็มีครับ โล โลมี โปรยูโรเทคครับ ห้าแท่น โปรยูโรเทคห้าแท่นครับผม เราก็จะมีนะฮะ เอ็ม ที สี่ พันห้า ดี ครับ สามแท่นน่าจะขับกลาง มาตินน่าจะมอนิเตอร์ครับ อันนี้เป็นของอาจารย์อันครับ Power ที Acoustic ครับ อาจารย์อันลำพูนครับ ติดบล็อกเป็นไมดาสครับไมเป็นไซวิชั่นแล้วก็มีเซนไนเซอร์ตรงนี้ ครอส ก็จะเป็น ดี พี เอ สองศูนย์ อาร์ ที เอ แล้วก็มี เอ็กซ์ ที เอ ครับ เราดูเมื่อวานรายละเอียดคร่าวๆเมื่อวานไปแล้วนะครับ มอนิเตอร์ก็จะเป็น วี แอล สวัสดีทีมงานครับผม สวัสดีทีมงาน เหนื่อยไหมเนี่ยได้นอนไหม
ยังไม่ได้นอนเลยครับผม
ยังยังไม่ได้นอนเลย อาจารย์แล้วจะนอนตอนไหนเนี่ย
เอาเวลานอน
เวลาหาเงินนะนะ
ไปหาเงินดีกว่า
เออ นอนตอนไหนก็ได้นอน นะฮะทีมงาน
ใส่
sub bass ก็จะเป็นเทอร์โบครับ sub bass เทอร์โบ channel ละสามดอกครับ ไปอยู่ เทอร์โบนะครับ channel ละสามดอกนะครับของ เอส พี เอ็ม ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้า แปดสิบแปด ที่มันเก้าแถวป่ะนับ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า แปด แปดเก้าแถวเก้าแถวตั้ง แถวละเก้าแถวละเก้าสามแถว สามชั้น โอ้ ไปไปมามาตกเลขแล้วผม น่าจะเป็นตัวสูง แปดสิบหรือเปล่า เทอร์โบเทอร์โบแปดสิบนะนี่ เสียงกลางก็จะเป็นอเมเจอร์ครับผมแล้วก็ก็เติมแหลมกล่องสองกล่องข้างบนนู้นครับเก็บนะ ใช้เป็นหัวจรวดยิงเงาครับ ก็เป็นเซตที่มาจากจอมทองเมื่อวานนะครับผม ลงจากนั้นก็มา ตั้งอยู่นี่ต่อนะครับ ครับ ของแท้อเมเจอร์ครับ ที่นี่ก็เริ่มประมาณบ่ายสามครับ sound check นะครับ sound check ประมาณบ่ายสามเริ่มครับ ที่อ่าสบเตี้ยะนะครับ ออกมาจากตัวจอมทองไปทางอำเภอฮอดประมาณสองกิโลครับ ออกมาก็เจอเลยครับเลยโรงพยาบาลจอมทองมาก็เจอเลย
ว่าควายของค่อยเกินกันต้องหมดยะยะค่อยบริเกิด
วงก็จะเป็นวงมิสเตอร์เจเลยครับ ไฟแสงสีไฟ beam เนี่ยก็เป็นของ เอส พี อี ครับ ฮิตมากเลยนะฮะ เอส พี บี เอส พี อี อยู่ที่ ภาคเหนือนะครับ เจอแทบจะ ทุกวงเลยนะครับนะที่ใช้นะครับ สนุกอีกหนึ่งคืนนะครับนะฮะ ก็ถือว่า ใครมาเที่ยวที่จอมทองก็ได้สนุกสองคืนติดเลยนะครับผมแต่งานจริงๆเขาจะไหลไปถึงประมาณวันที่สิบเก้า ยี่สิบนั่นแหละนะครับ สิบเก้า ยี่สิบนั่นแหละไหลไปนะครับ ไหลไปแต่ว่างานใหญ่ๆก็จะมีใหญ่สุดก็ที่ตัวอำเภอจอมทองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรอง รองจากตัวอำเภอก็เป็นที่สบเตี้ยนะครับสบเตี้ยห่างจากตัวอำเภอมาประมาณสองกิโลเมตรเองนะครับ เชิญครับใครที่ชอบแล้วก็อยากมาดูมาสัมผัสน้ำเสียงนะครับก็เรียนเชิญนะครับ มากันได้ครับ คืนนี้ที่สบเตี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมงานครับที่มีงาน แน่นมากนะมิสเตอร์จีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับรายละเอียดก็เราเคยถ่ายแล้วเมื่อวานครับวันนี้ก็พามาดูครับเขามาลง ลงทำงานอีก หนึ่งที่หนึ่งหมู่บ้านครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ